เสียงระเบิดยังไม่ทันจางหาย เราก็ต้องสูญเสียอีกหนึ่งวีรบุรุษของชาติไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ กว่า หก เดือน ที่พี่จ่ายืนหยัดอยู่ชายแดนโดยไม่เคยได้พัก และวันนี้คือวันที่เขาจะได้กลับบ้านอย่างสงบเสียที สดุดีทหารกล้ารายที่ หก ของไทย จ่าสิบเอกอนันดาอุดร อายุ สามสิบสาม ปี ไม่เพียงเป็นความภาคภูมิใจของชาวศรีสะเกษ แต่ยังเป็นพ่อของน้องมะลิ หมาน้อยไร้เจ้าของที่ชายแดน ที่พี่จ่าเก็บมาเลี้ยง ดูแล ป้อนนม ป้อนข้าว อุ้มกอด และแบ่งปันความอบอุ่นทุกวัน ที่ฐานภูมิมะเขือ เมื่อวานเขายังทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจเข้มแข็ง ก่อนถูกสะเก็ดระเบิดเข้าร่าง จนต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดตลอดกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเขาก็สู้จนถึงลมหายใจสุดท้ายจริงๆ